สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม NNC Channel ในคลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Golden Chickeness เป็นหนังปี 2014 นะครับ หนังก็จะเล่าถึงเหตุการณ์ของเจ๊กำไก่นะครับ เขาเนี่ยเป็นแม่เล้าตัวแม่เลยนะ คอยที่จะหาไก่ให้กับลูกค้า ไก่แต่ละตัวของแม่เล้าคนนี้ก็เด็ดๆกันทั้งนั้นเลย แล้วกิจการขายไก่ของเจ๊กำไก่เนี่ยเขาจะรุ่งหรือว่าจะร่วง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็จะเล่าถึงอดีตการนะครับว่าความเป็นมาของไก่เนี่ยมันเป็นยังไง ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยเห็นไก่ปิ้งตั้งอยู่ เขาก็เลยจะมาขโมยไก่ตัวนี้ไปกิน แล้วเจ้าของไก่เนี่ยก็จับได้นะครับ แล้วก็มัดผู้หญิงคนนี้ไว้ แล้วก็กำลังจะสังหารผู้หญิงคนนี้เลยนะ แต่ก็ดันไปลื่นขาไก่ แล้วสุดท้ายอันนั้นของผู้ชายก็เสียบเข้ากับของผู้หญิง ผู้หญิงก็ได้แต่ร้องว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ ผู้ชายคนนี้ได้เอาน่องไก่ให้กับผู้หญิงคนนี้กิน หลังจากนั้นต่อมาผู้หญิงคนนี้ก็ได้เอาตัวเข้ามาแลกกับไก่ เพื่อจะได้กินไก่ฟรีๆ นี่แหละครับคือที่มาของการขายไก่ แล้วก็มีแขกรับเชิญคนหนึงนะครับที่เราเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะ อาจารย์ยิปมันนะครับก็มีเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเดินเข้ามาหาอาจารย์นะ แล้วก็ชวนอาจารย์เนี่ยเข้าไปปั๊มกันนั่นแหละ แต่อาจารย์ยิปมันเนี่ยก็บอกว่าไม่ฉันน่ะต่อสู้อย่างเดียว อาจารย์ยิปมันน่ะไม่เคยนอกใจเมียนะ ก็ตัดภาพมาที่ซ่องแห่งหนึ่งนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยก็บอกกับลูกน้องว่าพวกเธอหางานใหม่นะ รัฐบาลเนี่ยจะสั่งปิดในวันที่ 31 สิงหานี้ แล้วเขาก็ถามกับลูกน้องอีกว่าวันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่แล้ว อ๋อ วันนี้วันที่ 30นะแล้วเวลาล่ะ เวลาก็ 5 ทุ่ม 55 ก็เหลืออีกแค่ 5 นาทีครับ ซ่องก็จะโดนปิด พวกเขาก็เลยเผาเงินทำลายอะไรทุกอย่าง ยกเลิกกิจการกันไป ก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ ซ่องเนี่ยก็โดนปิดกิจการไปหมดแล้วนะ มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายสำหรับเจ๊ไก่นะครับ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป โทรศัพท์เราก็มี เขาก็แค่ส่งข้อความไปหาลูกค้า มันง่ายมาก ง่ายกว่าการเปิดซ่องซะอีก พอลูกค้าสั่งไก่นะครับ เจ๊ไก่เนี่ยเขาก็ต้องหาไก่ของเขานะไปส่งให้กับห้องนั้นห้องนี้ ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่นะ เขาก็ถอดออกทีละชิ้น ถอดทีละชิ้น จนเหลือแบนเหมือนกระดานเลยนะครับ ลูกค้านี่ก็ถูกใจมาก ก็ตัดภาพมาตอนที่เจ๊ไก่เนี่ยเขาพาเด็กๆของเขาไปจัดปาร์ตี้กับลูกค้า และเขาเนี่ยก็เลยบอกให้ลูกน้องของเขาเนี่ยรีบไปพาลูกค้ามาเลือกตัวเร็ว พวกเราต้องจบศึกนี้ให้ก่อนเที่ยงคืน ต่อมาเจ๊ไก่เนี่ยเขาก็ไปเจอหนุ่มคนหนึ่งนะครับ แล้วหนุ่มคนนี้ก็เข้ามาตีตัวสนิทนะ แล้วก็บอกว่าผมนะเป็นหมอนวดนะ ผมจะนวดให้ คืนนั้นนะครับเจ๊ไก่เนี่ยก็ได้จ้างหมอนวดคนนั้นมานวด แต่พอเช้าวันต่อมาเนี่ยไอหมอนวดคนนั้นนะครับก็ขโมยกระเป๋าของเจ๊ไก่ไปนะใบละ130,000เลยนะครับเขาก็โทรหาเพื่อนๆของเขาให้ช่วยนะ แต่เพื่อนๆของเขาเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจโทรหาเพื่อนเก่านะครับที่ชื่อว่า แจ็คกี้บอยเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มคนของเจ๊ไก่นะครับที่เคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่สมัยก่อนๆในวันต่อมาเนี่ยแจ็คกี้บอยเนี่ยเขาก็ขับรถมาเลยนะพร้อมกับเอากระเป๋ามาให้เจ๊ไก่นะครับเจ๊ไก่เนี่ยก็ขอบคุณมากเลยนะเขาก็บอกว่าโพสต์ลงไปในกลุ่มโกลเด้นของเราอ่ะก็มีคนช่วยเลยไวมากแล้วพอเจ๊ไก่เขาจะเดินกลับนะครับแจ็คกี้บอยเนี่ยก็บอกว่าเดือนหน้าน่ะเป็นวันเกิดเธอใช่ไหมเจ๊ไก่นี่ก็ดีใจมากเลยนะเพราะว่ามีคนเนี่ยจำวันเกิดเธอได้แต่แจ็คกี้บอยเนี่ยเขาก็บอกว่าเปล่าฉันไม่ได้จำได้เลยเดือนหน้ากอร์ดอนน่ะจะออกจากคุกแล้วนะเจ๊ไก่เขาก็ทำหน้าตาแบบตะลึงเลยนะครับกอร์ดอนคนนี้นะครับเขาเป็นคนที่คุมพื้นที่มากทั้งคาสิโนการพนันหรือบ่อนอะไรต่างๆหรือซ่องเขาคุมหมดเลยนะครับแล้วเขาก็ตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มว่าโกลเด้นแล้วเขาได้รับเจ๊ไก่นะครับมาเป็นผู้ดูแลในกิจการของเขาแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยโดนจับตัวไปทุกคนในกลุ่มโกลเด้นเนี่ยก็แยกย้ายออกไปต่อมานะครับเจ๊ไก่เนี่ยเขาก็ได้มาหาหมอจือเขาจะมาทำหัวนมของเขาให้เป็นสีชมพูหมอจือเนี่ยก็เลยถามว่าเฮ้ยไก่เดี๋ยวนี้เนี่ยยังทำอาชีพนี้อยู่เหรอแล้วที่นี่ล่ะเป็นไงบ้างค้าขายดีหรือเปล่าเจ๊ไก่ก็บอกไปว่าไม่ค่อยดีเลยลูกค้าน่ะน้อยหมอจือก็เลยแนะนำนะครับว่าเธอน่ะก็พาลูกน้องแล้วก็เด็กๆอะไรเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นสิเธอก็ไปดูว่าผู้หญิงพวกนั้นน่ะเขาทำงานกันยังไงพอไปถึงที่นั่นแล้วอ่ะเธอก็ไปหาคนที่ชื่อว่าอาซาชิเขาน่ะจะพาเธอไปดูกิจการพวกนี้เองพอมาถึงนะครับเขาก็มาเคาะประตูเรียกนะมีคนอยู่ไหมแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับแต่งตัวซุ่มซ่ามมากแล้วก็เดินเอาขยะลงมาทิ้งเด็กของเจ๊ไก่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้พันโลงแกรู้จักอาซาชิหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยแหละคืออาซาชิหลังจากนั้นนะครับก็เลยพาไปดูกิจการนะว่าพวกเขาเนี่ยทำยังไงกันบ้างเขาก็บอกว่านี่แหละห้องทำงานของพวกเราเราจะบวบให้เขาทางพวกนี้เจ๊ไก่เนี่ยก็งงครับบวบยังไงวะเอ้าลูกค้าก็จะอยู่ฝั่งนู้นไงแล้วลูกค้าเนี่ยก็จะสอดของเขาเนี่ยเข้ามาในรูพวกเราก็บวบบวบเลยเอ้าแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนบวบให้เขาลูกค้าไงลูกค้าก็จะเลือกผู้หญิงก่อนแล้วก็จะมีรูปผู้หญิงติดไว้พอเขาถูกใจคนไหนเขาก็จะเข้ามาแล้วระหว่างที่ดีใจกันอยู่นะครับเขาเนี่ยก็หันไปเห็นเทพแห่งการบวบเป็นผู้ชายนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาสอดอะไรมาเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเป็นคนบวบกันแน่ไอ้เจ้าของร้านเนี่ยก็เข้ามาบอกนะว่านี่แหละเทพแห่งการบวบเขาบวบมาจนเงินของเขาเนี่ยเยอะแยะเลยนะแล้วถ้ายิ่งยาวเท่าไหร่หรือรู้ยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งจะได้เงินเยอะเลยนะพวกเธอสนใจกันหรือเปล่าลูอี้ลูกน้องของเจ๊ไก่นะครับเขาก็บอกว่าโอ้ได้งั้นฉันจะขอเลือกรูใหญ่ๆเลยนั่นมันรูส่งอาหารไม่ใช่รูของลูกค้าน้อยฉันก็นึกอยู่ว่าคนญี่ปุ่นน่ะอะไรจะใหญ่ขนาดนี้หลังจากที่คุยงานกันเสร็จพวกเขาทั้ง3คนก็ได้มาเริ่มงานนะครับเป็นการบวบครั้งแรกของพวกเขาพอพวกเขาทำงานครั้งนี้เสร็จก็ปวดปากกันเลยทีเดียวเทพแห่งการบวบเนี่ยก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าเธอไม่ไหวงานพวกนี้น่ะฉันมีงานดีๆให้อีกงานหนึ่งนะสนไหมเป็นงานนั่งรถไฟ พอเวลาไฟดับเนี่ยลูกค้าเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ เราก็ต้องยอมให้เขาทุกอย่าง พอไฟเปิดเขาก็จะหยุดทำทุกอย่างแล้วเราก็จะได้เงิน พอทำงานทำอะไรกันเสร็จเขาได้ตังค์เจ๊ไก่เนี่ยก็เลยพาลูกน้องนะครับไปเที่ยวบาร์ผู้ชาย ผู้ชายแต่ละคนนี่ก็เหมือนว่าจะไม่เต็มกันทุกคนเลยนะครับ คนนึงก็เป็นเกย์บ้างนะ คนนึงก็กระเทย คนนึงก็เหมือนว่าจะไม่เต็ม แต่พวกเขาก็ฉลองกันอย่างเมามันเลยนะครับ แล้วพอเจ๊ไก่เดินไปเข้าห้องน้ำพอเดินกลับมาเนี่ยเขาก็ได้เอาเค้กนะครับมาฉลองวันเกิด แล้วเจ๊ไก่ก็เลยจำได้นะครับว่าวันเกิดของเขาที่จะถึงเนี่ยกอร์ดอนเนี่ยจะออกจากคุก หลังจากนั้นนะครับเจ๊ไก่เนี่ยก็ได้นั่งรถเพื่อจะไปรับกอร์ดอนกลับมาบ้าน กอร์ดอนเขาก็ดีใจมากเลยนะ มีคนเยอะๆมีลูกน้องเพียบ แต่ก็มีแค่เจ๊ไก่นะครับที่มารอรับเขาแค่คนเดียว พอรับออกมาแล้วนะครับเจ๊ไก่เนี่ยก็เลยพาไปหาแจ็คกี้บอยนะ พอกอร์ดอนมันเห็นแจ็คกี้บอยทำงานแบบนี้มันก็เข้ามาด่าเลยนะครับว่าเฮ้ยฉันเป็นลูกพี่แกนะเว้ยแกมาทำงานอะไรอย่างนี้ แล้วที่ผ่านมาล่ะแล้วงานของพวกเราล่ะทำไมแกไม่ดำเนินต่อให้ฉันวะแล้วตอนฉันอยู่ในคุกอ่ะฉันไม่เห็นหัวแกมาเยี่ยมฉันเลย เขาก็จะตีแจ็คกี้บอยนะครับแต่ว่าเจ๊ไก่เนี่ยก็ห้ามนะว่าเฮ้ยคนเยอะนะพี่ใหญ่อย่าเพิ่งทำอะไรเลยอ้าวฉันจะทำลูกน้องฉันน่ะฉันต้องขอใครด้วยวะเจ๊ไก่ก็เลยบอกไปนะครับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะพี่ใหญ่เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะ จากนั้นนะครับเจ๊ไก่แล้วก็แจ็คกี้บอยเนี่ยเขาก็ได้พากอร์ดอนหรือลูกพี่ใหญ่ของเขาเนี่ยมาเที่ยวนะครับลูกพี่ใหญ่ของเขาเนี่ยก็บอกว่ายุคสมัยนี้เนี่ยเพลงอะไรมันดัง แต่ว่ายุคสมัยฉันน่ะ Godfather อ่ะพี่หูเฟยอ่ะหล่อสุดๆเลย แล้วสาวๆในยุคใหม่นะครับเขาก็ทำหน้างงๆนะว่าเฮ้ย Godfather ใครวะไม่รู้จัก พี่ใหญ่ก็เลยบอกให้2คนนี้โทรหา Godfather นะครับ2คนนี้ก็งงเลยนะว่าเฮ้ย Godfather ได้ข่าวว่าเสียชีวิตแล้วนี่ แล้วเราจะทำยังไงกันดี เจ๊ไก่เนี่ยเขาก็เลยไม่อยากจะบอกความจริงให้กับกอร์ดอนรู้นะว่า Godfather เนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาก็เลยแกล้งเป็นว่า Godfather เนี่ยส่งข้อความมาให้ทางโทรศัพท์ แล้วก็อ่านให้กับพี่ใหญ่ของเขาฟังว่าพรุ่งนี้เนี่ยเตรียมคนไว้100คนนะ พวกเราจะไปยึดพื้นที่กัน พี่ใหญ่นี้เขาก็ดีใจมากเลยนะ ต่อมานะครับลูกพี่ใหญ่ของเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกลุ่มคนที่100คนที่พวกแจ็คกี้บอยแล้วก็เจ๊ไก่เนี่ยหาไว้ให้นะ มันก็เป็นนักเลงรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกๆเลยไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะตายตอนไหนก็ยังไม่รู้ ลูกพี่ใหญ่ก็เลยโทรไปหาแจ็คกี้บอยนะครับว่าเฮ้ยไหนบอกว่า100คนไงทำไมเอาพวกขี้โลกมาให้ฉันเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลกอร์ดอนเนี่ยเขาก็โมโหมากนะครับเขาก็ไปเห็นกลุ่มคนผู้ชายนะครับยืนอยู่ประมาณ 5-6 คนเขาก็จะเดินตรงไปแล้วก็เอามีดเนี่ยว่าจะไปฆ่าเลยนะแต่เจ๊ไก่เนี่ยเขาก็เข้ามาห้ามนะครับแล้วก็บอกตั๋ว100ใบอ่ะเท่าไหร่ไอ้พวกนั้นเป็นคนขายตั๋วนะครับตั๋วอะไรเธอซื้อตั๋วอะไรไก่เจ๊ไก่เนี่ยก็เลยบอกกับหัวหน้าของเขาว่าเป็นตั๋วคอนเสิร์ตของจีดากอนไงพวกเราซื้อมาแล้วก็มาขายต่อกำไรล้วนๆเลยนะพี่ใหญ่แล้วเขาก็มาอธิบายให้พี่ใหญ่ฟังนะครับว่าธุรกิจเนี่ยต้องเดินแบบนี้ไม่งั้นน่ะเราจะหาเงินไม่ได้ถ้าจะกลับไปทำธุรกิจแบบเก่าอ่ะยากกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเจ๊ไก่ก็เลยสอนเทคโนโลยีอะไรต่างๆให้กับพี่ใหญ่ของเขานะครับโดยการส่ง Messenger หรือว่าวิดีโอคอลหรือว่าอัดเสียงแล้วก็ส่งนะครับพี่ใหญ่ก็เลยบอกว่าโทรแค่นี้ก็จบแล้วนะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยไม่เคยลืมเลยนะเขาก็มาพูดกับเจ๊ไก่ว่าฉันติดหนี้เธออยู่1.5 ล้านฉันอาจจะหาเงินมาใช้หนี้เธอให้เร็วที่สุดพร้อมดอกเบี้ยคูณ2เธอไม่ต้องห่วงนะฉันอาจจะหามาให้ได้เลยต่อมานะครับพี่ใหญ่เนี่ยเขาก็มาต่อต้านรัฐบาลนะไอ้ฝั่งตรงข้ามที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยมันก็เป็นแจ็คกี้บอยนะพี่ใหญ่เนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหาแจ็คกี้บอยนะครับแกไปสนับสนุนทำไมวะเขามาอยู่ฝั่งฉันมาต่อต้านนี่แต่พี่ใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องนะว่าที่ตรงนี้ที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นการแสดงแล้วแจ็คกี้บอยเนี่ยเขาก็ได้เงินจากการแสดงตรงนี้แต่พี่ใหญ่เขาก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันแล้วแจ็คกี้บอยเนี่ยก็เลยบอกกับพี่ใหญ่ว่านายไม่ใช่พี่ฉันแล้วพี่ฉันคนเดิมอ่ะตายไปนานแล้วต่อมาพี่ใหญ่เนี่ยเขาก็ได้มาคุยกับเจ๊ไก่นะฉันอ่ะจะสร้างแก๊งของเราขึ้นมาใหม่เธอจะช่วยฉันหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยฉันขอยืมเธอ500,000ได้ไหมตอนนี้แล้วถ้าฉันมีอ่ะฉันจะคืนมาให้เลยโดยเร็วที่สุดสมัยนี้เนี่ยเขาไม่มีใครตั้งแก๊งตั้งอะไรแล้วนะแต่พี่ใหญ่เนี่ยเขาก็ยังจะดื้ออีกนะครับว่าฉันจะทำให้ได้เลยเดี๋ยวฉันโทรหาพี่เฟยก่อนเขาก็โทรหานะโทรไปตูดตูดแล้วเสียงโทรศัพท์นะครับก็มาดังอยู่ในกระเป๋าของเจ๊ไก่นะไก่ก็ได้บอกความจริงกับพี่ใหญ่นะครับว่าพี่เฟยน่ะได้ตายไปนานแล้วตอนนี้ฉันน่ะทำอาชีพซื้อตั๋วน่ะมาขายต่อนี่เป็นอาชีพของพวกเราพี่ใหญ่เนี่ยก็เลยบอกกับไก่ว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะเดินทางของฉันเองแล้วเงินเธอไม่ต้องห่วงนะต่อมานะไก่เนี่ยเขาได้ปาร์ตี้อยู่นะเขาก็ได้รับ message อันนึงนะครับเด้งเข้ามาในโทรศัพท์เขาก็มาเปิดดูเป็นเงินในบัญชีนะโอนเข้ามา 500,000 เขาก็งงเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ใหญ่เขาเอาเงินมาแต่ไหนตั้ง 500,000 แจ็คกี้บอยก็โทรมาพอดีเลยนะครับแล้วก็บอกว่าพี่ใหญ่น่ะเข้าไปค้าขายพวกยาเสพติดหรือเปล่าไก่ตามไปดูซิเขาก็เห็นพี่ใหญ่นะลงเรือเพื่อจะไปที่ต่างประเทศไก่เนี่ยก็บอกกับพี่ใหญ่นะว่าพี่ใหญ่อย่าไปเลยเรามาร่วมตรงนี้ทำธุรกิจของเราดีกว่าสักวันมาต้องรุ่งแน่แต่พี่ใหญ่ก็ไล่ไก่กลับไปนะครับชิวๆกลับไปไปแล้วในระหว่างที่โบกมือนาฬิกาที่ข้อมือเนี่ยหายไปเขาเนี่ยขายนาฬิกาของเขาเพื่อจะชดใช้หนี้กำไก่เนี่ยเขาก็บอกว่าพี่กลับมาเราจะมายึดซิมถังด้วยกันพี่กลับมาสุดท้ายนะครับเขาก็ได้วนเรือกลับมาพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับกำไก่พร้อมกับธุรกิจของเขาแล้วธุรกิจของเขาที่เขาทำนะครับก็เป็นร้านอาหารนะแบบนั่งดื่มเขาเนี่ยไม่ได้จ้างนักร้องมาร้องที่ร้านเลยนะครับแต่นักร้องเนี่ยจ้างมาร้องเองนะครับจ่ายเงินให้กับกำไก่เพื่อจะมาร้องเพลงที่ร้านของเขาแล้วก็ไปเจอด็อกเตอร์คนหนึ่งนะครับกำไก่เนี่ยก็เลยบอกว่าคำนวณเงินให้หน่อยสิว่าร้านพวกเราเนี่ยจะไปได้ถึงไหนด็อกเตอร์นี้ก็เลยคำนวณว่ามันคงไม่พอใช้หรอกอีกไม่กี่วันก็เจ๊งหลังจากนั้นนะครับพี่ใหญ่เนี่ยเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจนะเขาก็เลยจับตัวด็อกเตอร์เนี่ยไปที่หลังร้านตะลึงเลยนะมีสาวๆนี่เพียบเลยนะครับก็ต้องคำนวณใหม่นะว่ากำไรจะอยู่ตกปีละเท่าไหร่กันแน่หลังจากที่ส่งอาจารย์ไปให้สาวๆแล้วนะครับแจ็คกี้บอยเนี่ยก็เดินมาพร้อมกับเอา นาฬิกาข้อมือของรักของโปรดของพี่ใหญ่มาคืนทั้งสองคนก็กลับมาคืนดีเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันต่อไป หลังจากนั้นนะครับก็ได้เจอกับ Godfather เป็นตัวเป็นๆตัวจริงๆเลยนะครับแล้วทั้งหมดในเรื่องก็ร้องเพลงประสานเสียงแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาตรงไหนที่ผมไม่ได้สปอยไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ